เฮ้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 
การนี่แกจะแกล้งอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สักหน่อยนะหวานคือเขาจะมาบอกว่าตอนนี้ช่องของพวกเราอะใกล้จะถึงหนึ่งล้าน subscribe กันแล้วล่ะ
จริงเหรออืมยังไม่ถึงนะยังไม่ใกล้เคียงอีกต่างหากอ่ะ
จริงเหรอนั้นน้องๆก็อย่าลืมกด subscribe พวกเรากันด้วยนะครับผม
ใช่ใช่กดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วย
กด sub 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 เลยกด sub เลยกด sub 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 หวานอย่าเป็นอะไรไปเลยนะหวาน
การเขาไม่ไหวอ่ะ
หวานแกต้องไหวนะเขาเชื่อว่าแกไหว หวานเป็นไรให้เขาลงไปซื้อยาอมให้ไหมเนี่ย
เขาหายใจไม่ค่อยออกอ่ะแล้วหมอไปไหนหมดอ่ะ
หวาน หมอแซมไปตามหมอให้พี่หน่อย
โอเคพี่รอแป๊บนึง
การเขาขอโทษนะที่อยู่กับแกจนแต่งงานไม่ได้
โอ้ย แกอย่าพูดอย่างนั้นสิหวานแกอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเขาจะลงไปซื้อให้นะ
เขาอยากกินหมูกระทะ
ได้ได้ได้พอแกหายแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันก็ได้หวาน
แต่การตอนนี้เขารู้สึกไม่ไหวแล้วอ่ะ
หวานไหวสิหวานมองหน้าเขาไว้หวานเนี่ยหวานไหวหวานเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ก่อนเขาจะตายเขามีอะไรจะบอกแก
เมียจะบอกหวาน
จริงๆแล้วเขาเขาเป็นเขาไม่ใช่คนธรรมดานะเขาเป็น
ประธานบริษัท
เขาเป็นประธานบริษัท
โชว์รู้ได้ไงว่าหวานเป็นประธานบริษัทอ้าวหวานตายแล้วอ้า
เอ้า หมอแล้วพี่หมอมาแล้วพี่หมอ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 
พี่การ หมอหมอฮัลโหลหมอ
ครับครับครับ
หมอครับช่วยด้วยครับแฟนผมตายแล้วอ่ะ
ครับ เอ่อ ทางอย่างนี้
สวัสดีครับพี่
น่าทานนะครับผมไม่น่ารอดนะ
หมอรักษาหน่อยครับปั๊มหัวใจได้ไหม
หมอโดนครับตรงนี้ไง
เอ่อ ยังไงก็ไม่ฟื้นครับ
ยังไงก็ไม่ฟื้นครับผมเหมือนกับความรักที่หายไปครับผม
พี่การเสียใจด้วยพี่เอ้า
เอาเอา เอา
พี่การใจเย็นพี่
ไม่อยู่แล้วเว้ย
นี้คือไม่น่ารอดนะครับ
เอ้ยพี่การ
เอา เอา
แล้วฉันจะอยู่กับใครล่ะเนี่ย เจ้ากระรอก คือฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นคนที่ผิดหรือเปล่าอ่ะคือฉันให้แฟนฉันกินอาหารหวานๆมากเกินไปอ่ะแฟนฉันเลยเป็นเบาหวานอ่ะ คุณคือใครครับ
ไปเลยครับ
เจ้ากระรอกเจ้ากระรอกคิดว่าฉันควรจะจัดงานศพให้แฟนฉันไหมอ่ะ เฮ้ฉันควรจัดงานศพให้แฟนเหรอ โอ้เอ้ยอ่าแล้วฉันควรจะเอ่อฉันควรจะทำอะไรให้แฟนดีบ้างอ่ะแล้วฉันควรจะทำบุญให้แฟนไหมอ่ะเจ้ากระรอก เอาฉันควรทำอย่างนั้นจริงๆเหรอโอ้ยนายนี่มันแสนรู้จริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะโยนอาหารให้นายนะพอดีฉันมีอาหารเก็บเอาไว้ในกระเป๋าอ่ะเผื่อฉันหิวฉันก็จะเก็บมากินนะนะอ่าไปนี่เอาไปกินเลยกินซิกินเยอะๆเลยฉันมีเยอะมากนะพอดีฉันเก็บเอาไว้เต็มกระเป๋าเลยแต่ว่าอย่าชวนเพื่อนมานะเดี๋ยวนะทำไมมีสองตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมมีหลายตัวจังเลยเนี่ยโอ้ยอาหารฉันหมดแล้วอ่ะ <laughs> กระรอกกินหมดเลยเออและตอนนี้พวกนายคิดว่าฉันควรจะขึ้นไปบอกหวานไหมว่าฉันควรจะจัดงานศพให้ โอเคขอบคุณมากเจ้าเจ้าพวกกระรอกฉันจะไปหาแฟนฉันเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหวานเพราะว่าหวานตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออเออเอา หวานหายไปโอเคติดต่อห้องพยาบาลโอเค เฮ้ยวันนี้เศร้าจังเลยเฮ้ยมาเที่ยวผับหน่อยดีกว่าเฮ้ยวันนี้มีวงอะไรมาวะเนี่ยอุ้ยจะขึ้นแล้วอืมอุ้ยสาวสวยมากเลยอะไปเต้นกับสาวดีกว่าเว้ยแฟนตายแล้วก็มาเต้นกับสาวดีครับเฮ้ยเอ๊ะเออพอดีคุณชื่ออะไรเหรอครับผม อืมอืมเยอะเยอะเยอะเอ๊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 ะเฮ้ยนักร้องขึ้นแล้ว
Hey yo, what's up, bro?
สวัสดีครับผมไม่ รอ
Hello, bro. What's up, bro? I'm from New York, you know?
อุ้ยอ๋อโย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 
เออสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับพี่บราว
Yo yo สวัสดีครับเรา
โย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  โย
เราวง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยโยโย
ร้องเพลงได้ยังครับ
อ้าว <coughs> อันนี้จะมาเล่นเพลงแรกกันนะผมเพลงแรกชื่อว่าสุดท้ายฉบับนะครับผมอ่าดีเจครับผมขึ้น intro หน่อยครับ
เยอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าสำหรับใครที่มากับแฟนนะครับผมก็ขอให้รักกับแฟนนานๆนะครับผม
โย ผมผมเพิ่งเสียแฟนไปครับผมเพิ่งเสียแฟนไปครับต้องต้องยังไงครับ
สำหรับใครที่ไม่ใครไม่ได้มากับแฟนนะครับผมเอาเสียใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ผมเพิ่งเสียแฟนไปครับต้องทำไงครับ
ใครที่ไม่ได้มากับแฟนนะครับผมก็ขอให้เจอคนใหม่ที่ดีนะครับผม
วู้ฮู้คนนี้ได้ไหมอ่ะเธอชื่ออะไรหรอ
อ้าว โอเคผมขอไปฟังเพลงสุดท้ายฉบับกันเลยครับ
ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ ว่าฉัน จะเป็นยังไง ไม่ต้องสนใจนะเธอ
จะต้องแพ้ได้บอกต้องขอมาที่ตรงนั้นมึงมันจะหน้าซองส่งไปทิ้งมันผ่านหน้ามึงมันอย่าพึ่งได้การฝึกใหญ่ได้เราจะเรื่องมาไม่ได้จะไม่ได้
เออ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 ยัง
จะเราจะไก่จะ
ยัง
โจะ
กอง
ยัง
โจะ
ยัง
โจะ
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก
โจะ
มันจะเป็นการแก้บทที่ยอมผมตามรู้ทุกอย่างแล้วทุกที่ว่าทุกอย่างยอมแต่ในทุกวันแล้วก็ไปกินจะ
โจะ โจะ
โอ้ยคนนี้เต้นโคตรเท่เลย
จะปักวันนานเป็นปีเพลงของผมด้วยตามสีดีแล้ว
อืมเออเออ
จะได้กันอยู่อี กันอยู่อีโย่
เออ เออเออ
เจ้า
เออเออ
จะกินมากเจ้า
อืม
จะกินไปถึงวันคนเต็มจ้าอะไรวันไม่ถึงบ้านวันนี้ก็ผมจะรู้สึกว่า
โย โยอ่ะเย่อ่ะอืม อ่ะ
ซองสุดท้ายส่งไปถึงคนรักเก่า
อืม อืมอืม
ต่อเลยครับนักร้อง
อืมอืม อ้าว
เอ่อสมองไปเอาแต่ไปเอาสกอ
สมมติจะรักเก่าแล้วนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายเลยเกี่ยวกับความรักเราคิดว่าลงจากเวทีไหมครับ
เออ
ลงไหมครับ
โอ้โอ้ขอโทษครับ
ไปไปครับ
คิดตัวมันต้องไม่จะมาช็อตอะไรไม่ว่าจะรักนะจะจะจะ
โอ้ยเต้นเต้นเต้นย่อย่อย่อ
จะจะฟ้ามันจะเอง
โจะโจะ
ย่อย่อ
เรียงเหมือนนั้น
โจะโจะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ให้มาฉบับที่แปดสุดท้าย
โอ้ย ขอขอขอโทษนะครับที่ชน
ไม่ใช่โรงเรียนไม่พอจะเป็นชูแมน
มีคนมา วะ
อะไรนะครับ
และรังจะเป็นชูแมนเป็นแฟน
มีคนมาชนผมวะ
ใช่ครับผมขอโทษไปแล้วไง
ว่าฉันจะเป็นจะตายทำไมว่าฉันจะเป็น
เฮ้ย เลิก
ไม่จบ
ยังไง
ร้องก่อน
ง่ายๆแน่
เอาใจนะชา
เฮ้ยเลิกร้องก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อตอนนี้ครับผมพักกันครับ
มีปัญหาบอกว่าวะ
เฮ้ยเขามีอะไรกันอะ
เฮ้ย นั่งดีกว่า
เขามีอะไรกันนี่ปีปัง
เอาเอาต่อไปครับผมเพลงต่อไปนะครับผมชื่อเพลงว่า
โอ้ยนั่งกินนั่งกินต่อดีกว่าเว้ยไม่น่ามีอะไรหรอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวแทบลืมนะครับผม
เอ้ยพี่เบาเอ้ยพี่เบา
เฮ้ยอะไรอะไรอะ
เฮ้ย
เอ้ยพี่เบา
พี่
เมื่อกี้ทำอะไรไว้
ยังช้า ไป
ผมผมขอโทษไปแล้วไงพี่
เก็บ การ
เมื่อกี้ทำอะไรไว้
โอ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เบาใจเย็นครับพี่เบา
อ้าวอยากมีเรื่องก็ไม่บอกไงไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่จัดให้ถ้างั้นน่ะ
ตายกับ
เฮ้ยหยุดร้องได้แล้วเว้ยเขาจะต่อยกันหมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของผมครับผมเป็นนักร้องครับเขาจ้างผมมาร้องเพลง
อ้าว
มาเดี่ยวกันดีกว่าจอร์จมาเดี่ยวกันดีกว่า
ไม่ใช่มาดูพวกมึงต่อยกันครับ เอาร้องต่อไหม
เอามาดิ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับถีบ
โอ้โหเข้าเข้าหมับโอ้โหตีอย่างนี้โอ้โหเราไม่ต้องร้องนะครับเพลงไม่ต้องมีนะครับเพลง
นี่ไงพลังขึ้นเต่า จังหวะนี้มวยกันในร้านนะครับ
เราจะเปลี่ยนมาดูดูมวยนะครับทุกคนครับนี่ครับสำหรับคู่นี้ครับผม
นี่ครับ ต่อยครับต่อยสองหมัด
อยู่กันมุมซ้ายลานนะครับผมทุกคนครับจับจ้องไปที่เขาครับผม
นี่ครับโอ้อีกคนนึงเป็นบัวขาวครับโอ้แทงครับ
เตะครับแทงเข่าครับ จังหวะนี้ครับโอ้สวนไปครับผมโอ้จะฝ่ายน้ำเงินนะครับผมเออ
นะครับ โอ้ ฝ่ายแดงถีบเอาครับ
โอ้โหไม่ไม่ไม่พักนะครับเขาต่อยกันไม่พักนะครับอ่าคุณแซมครับเขาต่อยกันไม่พักนะครับผมก็สวนขวาสวนขวาผมเอาเตะลงทีครับผมโอ้ใส่กันได้พักแล้วครับผมไอ้พาขั้นหัวโตครับ
นี่ครับหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล ต่อยครับต่อย หมัดซ้ายครับ
ใส่วัดโอ้โดนต่อยครับผมโอ้ย
หมัดขวาครับ
เอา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 เออเออ
จังหวะนี้หลบเอ้าไม่โดนเอ้าทำไง
แล้วลบเอาฟิกเอามาไหนอยู่ไหนนะเอา ตอนนี้ครับผมมันใส่ซ้ายใส่ขวาใส่หน้าใส่หลังครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเตะไปโดนตัวครับโอ้ยจะเฮ้ยเตะไปโดนคนนั่งระวังระวังคนที่นั่งดูนั่งดูระวังนะครับผมระวังโดนลูกหลงนะครับผมเอานี้ครับหากันไม่เจอครับผมเอาเอาต่อยต่อยไม่โดนครับผมเอาต่อยต่อยลบลบไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวซ้ายตัวขวาตัวหน้าตัวหลัง
โดนไปเลยครับโดนไปเลยครับ
เอ้ยเอ้ยเออต่อย เอ้ยต่อยอีกแล้วต่อยอย่างเดียวเลยต่อยต่อยครับต่อย
เอ้ย บัวขาวหน่อยบัวขาว
มีอยู่ท่าเดียวครับผมเดี๋ยวมาแค่นี้ครับผมเจอแค่นี้นะเตะครับทีครับผมมาตีลังกาผมอุ้ยอัปเปอร์คัตครับผมอุ้ยตรงนี้ครับเตะหน้าเตะหลังมาเตะโอ้นัวมากครับจังหวะนี้ครับผมโอ้ยิงศึกชนละเวงอนละเวงไอโยโยแมน
ขอน้ำเงินเอาหน่อย ขอน้ำเงินเอาหน่อยครับจังหวะนี้ครับ โดนทีครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหไม่พักเลยครับผมเตะพลังคุณแซมครับดูดิครับ
โอ้โหโคตรโอ้ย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 ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นักร้องเอ้ย
พอแล้วนะเว้ยไม่ได้แล้วนี่แน่
ขอรับขอรับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้หมัดเดียว
โอ้ ฉันฉันยอมไหนก็ได้โอ้โอ้ยนายแข็งแรงแรงเกิน
มันเดียวเนาะ
พอแล้วครับ
ไปอ่ะ
นายหาเรื่องฉันก่อนแท้ๆเลยนะรู้เปล่าวันเนี้ย
ยัง มาลองเพลง
ฉันจะบอกว่าแฟนฉันเพิ่งตายแล้วนายก็มาหาเรื่องฉัน
เอา
อ้าว
โอ้โอ้เอาเอาจริงเหรอโอ้ฉันขอโทษด้วยฉันขอโทษด้วย
มาไม่อยู่แล้ว
แข่งกับเรื่องนะจะมาร้องเพลงต่อไปของเรานะครับผมชื่อเพลงว่า
กราบ พอมันทำบุญให้หวานแล้วรู้สึกโล่งใจจังหวังว่าหวานจะอยู่บนฟ้านะหวาน แกเคยบอกเขาว่าแกอยากบินได้เขายังไม่ได้ทำไข่เจียวหมาล่าที่แกชอบกินเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีใครมางานเลยแซมเป็นไงบ้าง
โอ้ยเศร้าเลยพี่
โอ้ยเออคุณครับคุณก็มาด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ใช่แล้วฉันก็มาด้วยทำไมมาไม่ได้เลยไง
ก็มาได้แหละพูดอย่างนี้คืออยากโดนอีกรอบเหรอ
เออใจใจเย็นครับใจเย็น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 ในงานศพนะครับใจเย็นนะครับ
เฮ้ย โอเคพี่ขอไปพูดหน้าหลุมศพหวานก่อนนะ หวานเขารู้นะว่าแกฟังอยู่อ่ะเขารู้นะว่าแกรักเขาเขาก็รักแกก็อยากให้แกฟื้นมากเลยเขาอยากให้มีดาวตกกันเลยหวานเขาจะได้ขอให้แกกลับมาถ้าแกไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ยังไงอะหวาน <laughs> เธอนายก็เสียใจใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หวานจำได้ไหมอะวันที่เราไปบ้านผีสิงกันนะวันที่เราขับรถเข้าไปอะแล้วเขาก็เออเขาเสียใจมากเลยนะที่แกไปเร็วขนาดนี้ <laughs> เขายังไม่ได้สารภาพเลยว่าเขามีเมียน้อยอะ <laughs> หวานโอ้ยคิดถึงหวานจังเลยอะอืมแซมทำบุญไหมเนี่ยแซมพี่ขอห้าร้อยได้ไหม
เออผมผมมีแต่เนี้ย
น่าจะขายได้ราคาอยู่นะ เอ้า เฮ้ย คนเมื่อกี้หายไปไหนแซม
อะ เอ้า อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้โหตกใจหมด
อุ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะนั่นแหละหวานก็ขอให้แกไปสู่ภพภูมิที่ดีนะก็รักแกนะ
เอออารมณ์เปลี่ยนไวจัง
นั่นสิ
โอเคกล้องมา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 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ในรายการแกล้งแฟนอีกแล้วเช่นเคยทุกคนทุกคนดูหน้าการสิทุกคนเมื่อกี้เขาร้องไห้แงแงเป็นเด็กเลยทุกคนกล้องกล้องจับหน้ากล้องจับหน้ากับจับหน้าจับหน้า
อะ แซมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ ดูดิทุกคนร้องไห้อูคราบน้ำตาเต็มไปหมดเลยโอ้นี่แกเศร้าจริงๆเหรอเนี่ยแต่ว่าเขาจะบอกให้ว่ามันคือรายการแกล้งแกยังไงล่ะฮ่า
อะไรอ่ะ what
หวา
ฮ่า
อ้าว
น
วู้ฮู้ซึ่งเขานัดกับหมอไว้เว้ยแล้วหมอก็มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยนะจ๊ะ
ไม่ไม่เกี่ยว
ไอ้นากบเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย ก็นั่นแหละการแกไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะเพราะว่าเขาอ่ะยังอยู่จองล้างจองเวรแกอีกนานแล้วเมื่อกี้แกบอกว่าไงนะแก
No. เรียกเมีย เออ
มีเมียน้อยเหรอ
อ๋อผมไม่เกี่ยวนะพี่การผมไปละ
อ่าปัญหาครอบครัวเชิญทางนั้น
ไอ้ทีนี้ผมขอมอบ
โอ้ยทุก
เลยครับผม
มอบไมค์ให้คุณการ
คนคัดปิดกล้องปิดกล้องการ
ไปละไปละ
การแกบอกว่าแกมีเมียน้อยใช่ไหมแกมีแบบมีเมียน้อยใช่ไหม
อ้าหวานขอโทษ หวานขอโทษ ทุกคนวิ่งหนีทุกคนวิ่งหนีอ้า
การ ต่อไปแกตายแน่ไม่ใช่เขาแล้ว
ไปแล้วจ้า